สดช.ผนึกม.เทคโนโลยีมหานคร มุ่งพลิกโฉมประเทศไทยสู่ผู้สร้าง ในเวทีการพัฒนาเทคโนโลยีดาวเทียมและอวกาศ ภายใต้กิจกรรมขององค์การความร่วมมือด้านอวกาศแห่งเอเชียแปซิฟิก ASCO เมื่อพูดถึงดาวเทียมหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับอวกาศ คนส่วนใหญ่มักมองเป็นเรื่องไกลตัว แต่ความเป็นจริง ผลผลิตจากนวัตกรรมอวกาศแทรกซึมอยู่ในวิถีการใช้ชีวิตของผู้คน เพียงแต่ไม่รู้ตัว ที่ผ่านมาเยาวชนไทยได้พิสูจน์ผลงานด้านการออกแบบ และสร้างดาวเทียมขนาดเล็กในเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติ คว้ารางวัลและสร้างเกียรติยศให้กับประเทศไทย เพียงแต่เวทีที่จะสร้างโอกาสให้เยาวชนไทยได้แสดงศักยภาพยังมีอยู่จำกัด รัฐบาลไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมเพื่อสร้างขีดความสามารถของบุคลากรภายในประเทศด้านการออกแบบดาวเทียม การกำหนดภารกิจ การสร้างและประกอบดาวเทียมขนาดเล็กที่มีต้นทุนการผลิตต่ำ แต่สามารถใช้งานตอบโจทย์ได้ทั้งเชิงพาณิชย์หรือภารกิจเฉพาะทางได้มากขึ้น ซึ่งการได้ร่วมมือกับนานาชาติ เช่นองค์การความร่วมมือด้านอวกาศแห่งเอเชียแปซิฟิก ASCO และโครงการ ASCO QSAT Competition ACC เป็นโครงการหนึ่งของ ASCO ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการพัฒนาดาวเทียม QSAT ให้แก่ประเทศสมาชิกทั้ง 8 ประเทศได้แก่ ไทย จีน ปากีสถาน อิหร่าน เปรู มองโกเลีย บังคลาเทศ และทูเคียส ผ่านการแข่งขันการสร้างดาวเทียมเชิงวิศวกรรม โดยให้แต่ละประเทศสมาชิกทำการคัดเลือกทีมเยาวชนเข้าแข่งขันที่มีการประเมินผลโดยผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติ และคัดเลือกหนึ่งทีมสุดท้ายที่มีศักยภาพสูงสุดของแต่ละประเทศสมาชิก เพื่อรับทุนสนับสนุนการสร้างดาวเทียมเชิงวิศวกรรมเป็นจำนวน 100,000 US ประมาณ 3 ล้านบาทเศษ เรามาฟังดร.พรพันธ์ ตันนุกิจ ผู้อำนวยการกองกิจการอวกาศแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภาวี โภไคยอุดม อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร พร้อมด้วยดร.พรเทพ นวกิจกนก ผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการ The OS2 พูดถึงโครงการ ACC Thailand ว่าจะเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนและพลิกโฉมประเทศไทย จากผู้ซื้อสู่ผู้สร้างดาวเทียมอย่างไรนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ
ที่สดชเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญและมีส่วนผลักดันนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอวกาศ ในปัจจุบันนี้สดชมีแนวนโยบายการส่งเสริมหรือสนับสนุนโครงการดาวเทียมภายในประเทศอย่างไรบ้าง และรวมถึงสนับสนุนธุรกิจยังไงคะ
ค่ะ ตอนนี้ทางสดชนะคะกำลังจัดทำแผนพัฒนาส่งเสริมระบบนิเวศเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่นะคะ หรือว่า New Space Economy อะค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างร่างดำเนินการอยู่นะคะ ก็จะประกอบด้วย 5 ยุทธศาสตร์ค่ะ ยุทธศาสตร์แรกจะเป็นในเรื่องของพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนในด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของส่งเสริมห่วงโซ่คุณค่าทางด้านเศรษฐกิจอวกาศนะคะ แล้วก็ด้านการวิจัยแล้วก็พัฒนาบุคลากร แล้วก็พวกบริการ เสริมทั้งหลายนะคะ value added ต่างๆอะค่ะก็จะเป็นในเรื่องของ กำหนดนโยบายอะค่ะของทางเรานะคะก็เพื่อที่ให้ทางเศรษฐกิจอวกาศของประเทศมีการเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไปอะค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะ
คะ สอบถามนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาวีนค่ะเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยค่ะได้เตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราทำดาวเทียมไทยพัฒน์นะครับ บุคลากรของเราก็มีความพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้กิจกรรมมันนี้ครับมันจะสำคัญมากในการที่จะผลิตบุคลากร เพราะว่าเราโฟกัสไปที่เด็กนักเรียนเด็กนักศึกษา ในอนาคตนี่ครับเขาจะได้เป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยพัฒนา ธุรกิจหรือขอบเขตทางด้าน ดาวเทียมแล้วก็ทางด้าน Space ของในประเทศไทยต่อไปครับเพราะฉะนั้นทางมหานครพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ครับ
ได้ค่ะถัดมานะคะในส่วนของอาจารย์ดรพรเทพค่ะขออนุญาตค่ะ
อนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะท่าน
ขออนุญาต ค่ะจิสด้าค่ะเข้ามามีส่วนช่วยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีดาวเทียมและอวกาศภายในประเทศได้อย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของ GISTDA เองนะครับเราก็มีความพร้อมหลาย ๆ ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรนะครับเรามีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาดาวเทียมสำรวจโลกนะครับซึ่งปัจจุบันก็ทำงานร่วมกับ GISTDA อยู่นะครับส่วนที่ 2 ทาง GISTDA เองเราก็มีตัว Infrastructure นะครับที่อยู่ที่ SKP นะครับซึ่งเป็นศูนย์ทดสอบประกอบดาวเทียม ซึ่งสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะเราส่งเสริมในส่วนของการทดสอบและประกอบดาวเทียมให้เกิดขึ้นในประเทศได้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรียนถามท่านดรเพิ่มเติมอะค่ะในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็การเศรษฐกิจอวกาศเนี่ยเราจะมีการผลักดันและตั้งเป้ากี่หมื่นล้านยังไงบ้างอะคะเท่าที่มีในประเทศไทยตอนเนี้ยค่ะ
อ๋อ ในประเทศไทยตอนนี้อะ
ใช่ค่ะจะมีการผลักดันตัวเนี้ยยังไงแล้วก็ตั้งเป้าว่าตัวภาพรวมของตัวเศรษฐกิจอวกาศอะค่ะมันจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ เราตั้งเป้าไว้ว่าต้องเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะมากค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจโลกนะคะMorgan Stanley อะค่ะได้คาดการณ์ไว้ว่าในปี 2040อะค่ะมูลค่าทางเศรษฐกิจอวกาศของโลกค่ะจะเป็น1ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะก็ ถึงได้มีการส่งเสริมผลักดันให้เกิดแผนตัวนี้อะค่ะเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจอวกาศของประเทศไทยเพิ่มสูงมากขึ้นนะคะก็ได้ดูระบบนิเวศ Ecosystem ต่างๆในทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Supply Chain หรือว่าการร่วมมือจากต่างประเทศหรือว่ากฎหมายกฎระเบียบอะไรต่างๆในทั้งระบบนิเวศเลยอะค่ะเพื่อที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจอวกาศของประเทศไทยมีมูลค่าเพิ่ม สูงมากขึ้นจากปัจจุบัน
ค่ะปัจจุบันประมาณเท่าไหร่อะคะคร่าวๆได้ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการวัดตัวเศรษฐกิจอวกาศอะค่ะตอนนี้กำลังพยายามมีการแค่วัดเศรษฐกิจดิจิทัลอยู่ก็ยังวัดกันไม่ค่อยได้อยู่ค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็น
ค่ะ
step ต่อไปเพราะว่าเศรษฐกิจอวกาศของประเทศไทยยังน่าจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นอยู่อะค่ะ ในการที่จะวัด contribution to GDP อะนะคะก็น่าจะเป็น step ต่อไปที่ทางสดช.จะได้ดำเนินการในเรื่องของการวัดมูลค่าเศรษฐกิจทางด้านอวกาศของประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะแต่มีแนวโน้มที่สามารถที่จะ
ค่ะ
growth แล้วก็เป็นอนาคตของประเทศได้อีกทาง
ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจอวกาศ ใหม่ๆเนี้ยกำลังจะเข้ามาค่ะทางรัฐบาลก็ได้ทำทุกวิถีทางทุกแนวทางทุกมิติในการที่จะผลักดันส่งเสริมให้อุตสาหกรรมอวกาศของประเทศไทยเติบโตนะคะนอกเหนือจากที่ตอนนี้จะมีอยู่แค่น้อยรายนะคะเราก็อยากให้มีอุตสาหกรรม เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่เกิดการแข่งขันและเกิดสินค้าบริการในรูปแบบใหม่ๆนะคะค่ะเพิ่มมากขึ้นจากเดิมอะค่ะเนื่องจากการหลอมรวมของเทคโนโลยีดิจิทัลกับเทคโนโลยีอวกาศเข้าร่วมกันนะคะค่ะก็น่าจะได้เห็นสินค้าบริการใหม่ๆในอนาคต เร็วๆนี้อะค่ะในด้านของอวกาศนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง space food หรือว่า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวอาจจะไกลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน่าจะมีอุตสาหกรรมอวกาศ ใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยที่ดิจิทัลเข้ามาค่ะก็จะมี Grab มีUber มี Airbnb อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่จะมี สินค้าและบริการนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตโดย ฝีมือของคนไทยค่ะ
ค่ะเรียนถามอาจารย์เพิ่มได้ไหมคะ ACC Thailand ที่เราทำนะคะตรงเนี้ยแล้วมันจะมีการจำลองดาวเทียมด้วยอะค่ะมันจะนำไปสู่อะไรคะ เยาวชนสามารถที่จะทำหรือในอนาคตประเทศไทยสามารถสร้างดาวเทียมขนาดเล็กเนี่ยในระดับอาเซียนอะไรได้หรือเปล่าคะ
ผมกล่าวอย่างนี้แล้วกันครับ มันเป็นโอกาสที่ไม่กี่ครั้งที่เยาวชนในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะสร้าง engineering model ได้ ไอ้โมเดลตัวนี้ครับเรามันไม่ได้ไปถึงดาวเทียมที่เราคาดหวังว่ามันจะ launch ขึ้นไปได้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย system ทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นในการที่ทาง APSCO สนับสนุนงบประมาณมาให้นะครับเป็นโอกาสที่ดีมากเลย ทางมหานครแล้วก็ทางผู้เกี่ยวข้องนะครับเราก็ได้คุยกันแล้วว่าแทนที่เราจะกำหนดขอบเขตตัวนะครับอยู่แค่กลุ่มเดียว คือกลุ่มที่ได้ที่ 1 ตัวแทนระดับประเทศ เรามาร่วมกันทำเป็น Dream Team ขึ้นมา เพื่อขยาย Know How ต่างๆ และงบประมาณต่างๆเนี่ยลงไปสู่ บุคลากรทางด้านนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับผมถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี มันจะเป็นโครงการที่เป็นก้าวกระโดดเลย ที่ทำให้บุคลากรที่เริ่มตั้งแต่เด็กนักศึกษานะครับได้ก้าวเข้ามาสู่ในวงการนี้ได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะอันนี้ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยป่ะคะ
จริงๆ แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ครั้งแรกเนี่ยทางประเทศไทยเนี่ยโดยทางมหานคร แล้วก็ทาง บริษัทเอกชนที่ชื่อว่า RBC นะครับได้เป็นที่ 2 ของ APSCO ที่หนึ่งเนี่ยเป็นที่จีนทั้งสองรอบที่จัดมาเนี่ยครับเราฐานะในประเทศไทยเราได้เป็นอันดับ 2 ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 3 แต่สเกลมันใหญ่ขึ้น กลายเป็นสร้าง engineering model ก็อีกก้าวเดียวครับจะ launch ได้แล้วนะครับเพราะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับ
ต้องการให้ภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง support ด้านไหนอะคะตอนเนี้ย
จริง ๆ แล้วทุกด้านเลยที่ชัดที่สุดเลยเนี่ยคือถ้าเกิดทางภาครัฐบาลเนี่ยมีแนวทางชัดเจนว่าท้ายที่สุดแล้ว ถ้าเกิดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดทางรัฐบาลเนี่ยชัดเจนว่าเด็กที่จบไปแล้วนะครับเขาจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนได้ career path เขาจะเป็นยังไง มันจะ draw know how knowledge บุคลากรเข้ามาตรงด้านนี้ เพราะนั้น support หลักๆ ผมคิดว่าเรื่องงบประมาณเป็นส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับอนาคตทางด้านดาวเทียมและทางด้าน Space ถ้าชัดเจนมีอุตสาหกรรมมารองรับนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสได้มากขึ้นครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูในฐา